เด็กไทยเนี่ยมักจะได้รับคำชมจากเซนเซคนญี่ปุ่นตลอดครับว่าเป็นเด็กที่เรียบร้อยแล้วก็มีมารยาทช่วงซัมเมอร์เดือนเมษาที่ผ่านมาเราไปเรียนภาษาที่โตเกียวมาประมาณ 2 เดือนครับซึ่งในคลาสเนี่ยมีคนไทย 2 คนคือเราแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งเซนเซเนี่ยชมตลอดครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทแล้วก็เรียบร้อยมากๆในคลาสเราก็มีเพื่อนๆที่มาจากหลายประเทศมากครับก็อาจจะด้วยวัฒนธรรมบางอย่างของคนไทยที่ถูกสั่งสอนมายกตัวอย่างเช่น ตอนจะไปเข้าห้องน้ำจริงๆเนี่ยเซนเซบอกว่าถ้าจะไปเข้าห้องน้ำทุกคนสามารถลุกแล้วก็ไปได้เลย เด็กไทยด้วยความมีมารยาทนะครับ เราก็จะเดินไปบอกเซนเซก่อนว่าเซนเซあのトイレ行ってきますก็คือเซนเซครับกำลังจะไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ ซึ่งในตอนนั้นไม่มีชาติไหนเลยที่เขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำคือเขาไปกันเลย อีกอย่างหนึ่งที่ตลกมากคือคนไทยทุกคนเวลาเดินผ่านเซนเซหรือว่าเดินผ่านผู้ใหญ่ หลังเราเนี่ยจะก้มลงอัตโนมัติ จนเซนเซเนี่ยหันมาถามว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า เราต้องพยายามฝืนไม่ให้ตัวเองเนี่ยก้มเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเด็กจากประเทศอื่นเขาเป็นคนไม่มีมารยาทนะครับ แต่มันคือความแตกต่างของวัฒนธรรม ซึ่งเพื่อนคนต่างชาติก็ไม่ผิดนะครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีน้ำใจกับเรามากๆ นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เซนเซเนี่ยชอบชมเด็กไทยว่าเป็นเด็กที่มีมารยาท มีใครเคยไปต่างประเทศแล้วโดนชมว่าเป็นคนมีมารยาทบ้างไหมครับ?